เสร็จแล้วค่ะครูก็ให้เขาไปตรวจใจก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะคะแต่เราก็คิดอยู่ทำไมทำไมตรวจนานจังไม่ใช่โล่นะอันโล่ผ่านแล้วนะคะเฮ้ยทำไมอันเนี้ยตรวจนานจังแล้วขอบ่อยมากว่าอันนู้นอันนี้อันนู้นฟังนะคะในที่สุดค่ะ วันนี้อะค่ะที่สายที่ไลฟ์ตัดไปอะค่ะ มาเลยค่ะนะคะมาเลยค่ะโทรมาแล้วก็ส่งรูปนี้มาค่ะคุณคะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณดูนะคะรูปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันมาตอนอีฉันไลฟ์พอดีนะคะมันคือรูปอะไรอยากรู้ติดตามหน้า Facebook อีฉันขี้อวดขี้โชว์อยู่แล้วนะคะอะไรที่มีผลต่อลูกอีฉันนะคะลูกในบริษัทนพเก้าไทยแลนด์อีฉันจะโชว์จะอวดเต็มที่นะคะพอให้ลูกอีฉันเนี่ยใจฟูให้ลูกอีฉันเนี่ยแบบภูมิใจในตัวตัวเองไม่ได้ภูมิใจในตัวครูไม่ได้ภูมิใจในอะไรทั้งสิ้นให้เขาได้ภูมิใจในตัวเขาเองว่าเขาอยู่ถูกที่ ให้เขาได้ภูมิใจในตัวเขาเองว่าเขาเลือกไม่ผิดนะคะนี่เป็นสิ่งที่ครูแบบสั่นสะเทือนเบอร์ล้านเลยครูบอกเรานะคะว่าไม่ต้องมาชอบไม่ต้องมารักในตัวครูไม่ต้องมาอะไรชื่นชมในตัวครูแต่จงภูมิใจในตัวคุณเองที่คุณเลือกไม่ผิดภูมิใจในตัวคุณเองที่คุณเชื่อคนไม่ผิดภูมิใจในตัวคุณเองที่คุณก้าวมาอยู่ในสิ่งที่มันถูกต้อง ปรากฏว่าค่ะเขาไปตรวจทุกอย่างค่ะเราผ่านฉลุยค่ะผ่านไม่ธรรมดานะคะเราได้รางวัลเกี่ยวกับสินค้าระดับอาเซียนค่ะ ฉลองค่ะเราได้รับยังค่ะยังไม่จบนะคะคุณฟังต่อให้จบเราได้รับรางวัลระดับอาเซียนค่ะเป็นการเข้ารับรางวัล AEC Quality Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะซึ่งครูไม่รู้หรอกว่าจริงๆหน้าตาอะไรเป็นยังไงนะคะแล้วเขาก็ส่งมาอ้าวมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อยากดูชัดๆก็เดี๋ยวไปรอติดตามหน้า Facebook นะคะอีฉันจะอวดจะโชว์ให้ดูนะคะเพราะว่าได้สอบถามมาแล้วว่าเออโชว์ได้ไหมอวดได้ไหมนะคะเพราะช่วงนี้ทำอะไรออกไปมีแต่คนจับจ้องว่าอวดโชว์อะไรแบบนี้นะคะอีฉันก็เป็นคนแบบนี้แหละบ้านๆนะคะขี้อวดขี้โชว์โอเวอร์อะไรแบบนี้นะคะเออ อันนี้ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะคุณตบมือให้กับตัวคุณเองค่ะนอกจาก อันนี้เป็นรางวัลเกี่ยวกับสินค้านะคะสินค้าก็คือเป็นสินค้าระดับอาเซียนไม่ใช่โล่ที่ครูเพิ่งเอามาประกาศให้คุณเห็นนะคะ ว่าดีใจแล้วใช่ไหมคะ คุณคะ อีกหนึ่งอันที่โชว์ไม่ได้ อีกหนึ่งเรื่องที่โชว์ไม่ได้มาพร้อมกัน มาพร้อมกันให้หัวใจอีฉันเกือบหยุดเต้น นั่นก็คือ คนนี้ หลังจากที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ดิฉัน ด้วยประวัติที่ดี ไม่เคยทำเรื่องเสื่อมเสียไม่เคยไปใส่ร้ายป้ายสีใครไม่เคยกล่าวร้ายใครนะคะคือเป็นแบบคนดีอะนะคนดีของสังคม คุณคะอยากโชว์แต่โชว์ไม่ได้เพราะรางวัลนี้เออ โชว์ได้นู่นละค่ะประมาณวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมปักหมุดรอยี่สิบห้ากรกฎาคมครูถึงจะโชว์ได้ว่ามันคืออะไรมันคืออะไรมันคือความภาคภูมิใจของคนทั้งแบรนด์มันคืออะไรโอ้ขนหัวลุกขนหัวลุกขนหัวลุกจริงๆไม่ได้พูดแบบเสแสร้งเสแสร้งไม่เป็นแกล้งทำไม่เป็นทุกอย่างออกมาจาก feeling feeling นะคะของจริงจะบอกว่าโชว์ไม่ได้จริงๆอันนี้เป็นความลับระดับ ระดับ ระดับอาเซียนจริงๆเป็นความลับจริงๆนะคะเพราะครูจะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเข้าไปในจุดๆโอ้ย โอ้ย ใจจะขาดใช่ไหมคะดูนะครู <laughs> จิวถิงบอก ครูดูฟินผิดปกติ มันมันไม่เคยเกิดขึ้นครูบอกเลยมันไม่เคยเกิดขึ้นที่เป็นแบบนี้ ตื่นจริงมันใช้คำว่าตื่นเต้นหนักกว่าที่พวกคุณกำลังรู้สึกเยอะค่ะ ครูบอกเลยว่ามันตื่นเต้นมากกว่าสิ่งที่ครูพูดเยอะมากมันอาจจะทำให้หัวใจหยุดเต้นได้นะคะสำหรับสิ่งที่ครูได้รับตอนนี้แต่ เขาแจ้งมาอย่างเป็นทางการเลยนะคะว่าไม่สามารถออกสื่อได้ไม่สามารถส่งต่อได้จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม มันคือความภาคภูมิใจมันคือความขนหัวลุกมันคือความอะไรอีกเยอะไม่รู้จะพูดยังไงมันพูดไม่ได้อะมันมีบางอย่างบังคับไม่ให้พูดอะค่ะไม่ใช่บังคับสิ มันมีบางอย่างที่ นะโอ้ยนะคะก็รู้อยู่เนาะโอ้ยครูพี่พรรู้โลกรู้อะไรเยอะนะแต่อันนี้บอกเลย มันทำให้ครู